สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ใครที่รอรถทรงสวยแต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยกิ่งมีรถ พร้อมส่งมอบให้ 1 รุ่นนะคะสำหรับคันนี้ที่เลือกมาเป็น Toyota Hilux Revo ตัว Prerunner ยกสูง 4 ประตูนะคะ มาพร้อมชุดแต่ง TRD นะคะคันนี้ปี 2017 จะบอกว่ารุ่นนี้ได้เป็นรถเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.4 นะคะ ปี 2017 สีดำสวยๆเลย คันนี้ระยะการใช้งานอยู่ที่ 113,000 โลเท่านั้นเอง ถ้าใครที่ชื่นชอบหรือว่าอยากได้รถ ที่แต่งมาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นสเปคชุดแต่งโรงงานนะคะ ติดต่อสอบถามมาได้เลยที่เบอร์ 0820726152 กิ่งมีรถสวยๆพร้อมส่งมอบนะคะ รู้สึกว่ารถกระบะที่มีมาพร้อมกับชุดแต่ง TRD ตอนนี้กิ่งจะมีแค่คันเดียวเท่านั้นเองนะคะ รถรุ่นนี้สเปคนี้นะคะ สวยใหม่มากๆนะคะ ชุดแต่งมีมาให้พร้อมไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเติมสำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 689,000 บาทเท่านั้นเอง แต่ว่าคุณภาพตัวรถที่ได้ไปนะคะ คุ้มค่ากับตัวเงินที่จ่ายมาอย่างแน่นอน ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชมรายละเอียดตัวรถคันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดในการอัปเดตรีวิวรถสวยๆนะคะ ที่พร้อมใช้งานจากทางน้องกิ่งนะคะ รถมือสองคัดเกรด A มีรถอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ รับรองว่าได้รถสวยถูกใจอย่างแน่นอน ของกิ่งจะเป็นรถมือสองคัดเกรด A นะคะ รายละเอียดตัวรถที่ได้ไปนี่ก็ได้แบบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีแท้สีเดิมชุดแต่งของแท้จากโรงงาน นะคะ ตัวไฟหน้าเป็นไฟ multi-reflector นะคะ หรือจะเป็นไฟสอดหลอดไส้ที่รู้กันนะคะชุดไฟสวยๆเลยนะคะ สวยๆเลย รุ่นนี้มีไฟ daylight มาให้นะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอก สีดำสวยๆ กระจังหน้าไม่มีรอยแตกนะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว สีไม่มีถลอกลอกล่อนเลย นะคะตัวรถเป็นสีดำ โดยปกติแล้วถ้ารถสีดำนะคะ เวลามีรอยแตกหรือว่ารอย เฉี่ยวชนมานะคะ จะเห็นได้กันค่อนข้างชัดเลยทีเดียว แต่ว่าคันนี้กิ่งกล้าถ่ายให้เห็นแบบชัดๆนะคะ รถค่อนข้างคัดเกรดเลยนะคะ สวยใหม่มากๆ ล้อแม็กเป็นของ TRD นะคะ มีสลักปักชื่อมาให้ครบหมด อันนี้ได้เป็นยางปี 2019 นะคะ ได้ยางปี 2019 สังเกตได้เลย ดอกยางเหลือแน่นๆ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ขนาดล้อแม็ก 17 นิ้วนะคะ สเปคเดิมเลย ตัวบันไดด้านข้างใส่มาให้ครบหมดนะคะ ครบหมดเลย กระจกมองข้างสีดำมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้นะคะ คิ้วกันสาด roll bar ด้านบนใส่มาให้ครบหมด สำหรับใครที่ชื่นชอบหรือสนใจนะคะ โทรสอบถามมาได้เลยที่เบอร์ 082-0726152 สติกเกอร์ TRD Sportivo นะคะ ติดมาให้ครบหมด รุ่นนี้บอกเลยนะคะ สายสปอร์ตสายดุดันนะคะ ห้ามพลาดเลยมีรถพร้อมส่งมอบ ในราคา 689,000 บาทเท่านั้นเองได้รถสวยๆ ไปใช้งานนะคะ อ่ะ นี่เลย จำทะเบียนไว้นะคะ คันนี้ได้ไปพร้อมกับป้ายทะเบียน 2ขอไข่ทอทาน 4035 เป็นป้ายกรุงเทพมหานครให้นะคะ กล้องถอยมีมาให้พร้อม พร้อมใช้งานเลยคันนี้ โดยปกติแล้วของเราจะเป็นรถมือสองคัดเกรด A นะคะ ตัวรถที่นำเข้ามาตั้งขายที่เพชรยนต์ก็จะยังไม่ได้ปรับสภาพให้เต็ม 100%นะ ก็อาจจะมีล้างทำความสะอาดหรือว่าเก็บงานให้บางส่วน โดยทั่วไปแล้วรถมือสองก็ เรื่องเก็บงานเก็บรายละเอียดเนี่ยก็จะเป็นเบสิกเลยนะคะ รถของเราไม่ได้ขายตามสภาพอย่างแน่นอน นะคะไม่ต้องกังวลเลย ตัวรถเราเก็บรายละเอียดให้ใหม่หมดนะคะ ตรงไหนที่เสียหายซ่อมแซมไม่ได้เราเปลี่ยนนะคะ นี่เลย กระจกบานแท้บานเดิมนะคะ บานแท้บานเดิม สัญญาณการขโมยติดอยู่ครบหมด นะคะ โลโก้อักษรสัญลักษณ์ มาให้ครบมาดูภายในกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของภายในตัวรถนะคะ อย่างที่แจ้งไปเป็นชุดแต่ง TRD เนาะลวดลายที่เขาให้มานี่ก็เป็นลาย Kevlar ตัดด้วยเส้นสีแดงสวยๆนะคะ บอกเลยนะคะคันนี้ตอบโจทย์หลายๆท่านอย่างแน่นอน ตัวจอเป็นแบบทัชสกรีนมีมาให้พร้อมนะคะ พวงมาลัยสวยๆ multifunction เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ มาดูในส่วนของตัวเบาะอยากจะ present มากๆนะคะ เบาะสวยงามมากตัดด้วยด้ายสีแดง เป็นเบาะของ TRD นะคะ ตัวนี้จะมีสลักอยู่นะคะ ไม่แน่ใจจะเห็นชัดหรือเปล่าเนาะรายละเอียดประมาณนี้เลย นะคะ รายละเอียดประมาณนี้เลย สวยมาก ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ แต่ว่าด้านข้างอ่ะเขาจะมี detail ทำออกมาให้เพิ่มเติมก็คือเป็นผ้าเนาะ ก็จะได้ช่วยระบายความร้อนเวลาที่เราเดินทางไกลๆนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เกียร์ออโต้อย่างที่แจ้งไปเมื่อต้นคลิปนะ มาดูในส่วนของ ซอกประตูกันบ้างนะคะ นี่เลย หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยแกะรอยขยับ นะของกิ่งจะเป็นรถมือสองคัดเกรด A นะคะ รายละเอียดตัวรถที่นำมารีวิว หรือว่านำมาจำหน่ายให้เนี่ย ก็จะเป็นรถที่คัดเกรดเข้ามา เรื่องรายละเอียดพลิกคว่ำชนหนักไม่มีแน่นอนนะคะ การันตีได้ที่กล้าการันตีให้แบบนี้นะคะ เพราะว่าบริษัทเพชรยนต์ของเราจัดตั้งมา 20 กว่าปีแล้ว นะคะ เรื่องรถจมน้ำสูไฟไหม้หรือว่ายกเครื่องมาใหม่พลิกคว่ำชนหนักการันตีได้ไม่มีแน่นอน ถ้าใครที่ไปตรวจพบตรวจเจอนะคะ บริษัทเรารับซื้อคืนให้ ไม่ต้องกังวลเราไม่หนีไม่หายอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ทอดทิ้งลูกค้า นะอ่ะรายละเอียดประมาณนี้นะคะ เบาะสวยๆเลย ตัวสายคาด belt เป็นสีแดงนะคะ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์คนรัก ตัวรถที่ออกแนวสปอร์ตดูหรูดุดันนะคะ มองว่าคุ้มเลยในราคา 600,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง คันนี้จัดยอดได้เต็มนะคะ ถ้าใครอยากออกรถฟรีดาวน์หรือว่าไม่อยากใช้เงินออกรถนะ ขอแนะนำคันนี้เลย นะคะ ขอแนะนำคันนี้เลย อ่ะรายละเอียดภายนอกภายในก็รีวิวให้ชมกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ต่อมาเดี๋ยวกิ่งจะพาเปิดห้องเครื่องของคันนี้กันหน่อยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่หนึ่ง มารับชมต่อที่รายละเอียดห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้เป็นเครื่องขนาด 2.4 นะคะ เป็นเครื่องยนต์แท้บล็อกเดิมของทาง Toyota นะคะ ขนาด 150 แรงม้าเนาะ เครื่องกำลังดีนะคะกำลังดีเหมาะแก่การใช้งานนะคะ สายลุยสายใช้งาน แนะนำคันนี้เลย สภาพห้องเครื่องคือใหม่สวยมากๆ ไม่มีรอยไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ รายละเอียดก่อนส่งมอบนะคะ เราก็จะมีการปรับสภาพหรือว่าเช็ครายละเอียดตัวรถตรงที่ ไม่ค่อยสมบูรณ์หรือว่าเช็คความเรียบร้อยให้อีกทีหนึ่งนะ อันนี้กิ่งก็เอามารีวิวให้ชมกันก่อนนะคะ รายละเอียดตามซอกต่างๆนะคะ สเปคเดิม ไม่มีรอย แตกร้าวนะคะ หรือว่าไม่มีรอยหักแต่อย่างใด นะคะ สายไฟติดอยู่ครบหมด ฝากระโปรงนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะคะ อยู่ครบเลย เป็นเครื่องดีเซลนะคะ ถ้าใครที่ชื่นชอบหรือสนใจก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับ Toyota Hilux Revo คันนี้นะคะ เป็นรุ่น 2.4 นะคะ TRD Sportivo รถปี 2017 นะคะ ได้เป็นรถเกียร์ออโต้พร้อมใช้งานเลย หลายคนถามเข้ามากันค่อนข้างเยอะนะคะ อยากได้เกียร์ออโต้ไว้ใช้งาน คันนี้ถือว่าตอบโจทย์คนใช้รถเลย ได้เป็นรถยกสูง 4 ประตู ตอบโจทย์มากๆ และที่สำคัญเป็นรถสีดำนะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ ขับแล้วดูดุดันมากๆ ย้ำราคากันอีกทีนะคะ คันนี้เราตั้งขายอยู่ที่ 689,000 บาทเท่านั้นเอง ได้รถรายละเอียดสเปคสวยๆ ไปใช้งานนะคะ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ถ้าชื่นชอบหรือสนใจนะคะ โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 0820726152 ติดต่อโดยตรงที่กิ่งเพชรยนต์กันได้เลยนะคะ ถ้าใครที่อยากเข้ามาดูรถจริงนะคะ เข้ามาได้ทุกวันนะคะ ทุกวันเปิดทำการตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะ อยู่ตรงเส้นซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ติดกับถนนเมนหลักเลย ถ้ามาไม่ถูกหรือว่า ต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนเบอร์ที่แจ้งไปสามารถแอดไลน์ได้นะคะอ่ะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ในการรีวิวอัปเดตรถสวยๆพร้อมใช้งาน นะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับคลิปนี้กิ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ